วันนี้ก็เลิกงานจ้ะทำงานเสร็จแล้วก็มากินอาหารร้านเดิมนะจ๊ะ ปันปันจะเธอมีนี่ค่ะคุณค่ะคาโบนาร่านะคะ แล้วก็นี่ค่ะคุณ เอ่อแฮมนะคะ แล้วก็ Italian sausage จะเธอ อร่อยมากรสชาติอร่อยจริง ๆ เธอมันคือชื่นใจมาก คิดอะไรไม่ออกให้มากินร้านนี้นะเธอบอกเลยนะ ปันปันสุขุมวิทสามสิบสามเธอ เป็นร้านที่ฉันกินตั้งแต่ฉันเป็นสาวอะเธอ ตั้งแต่แบบเธออะตั้งแต่เป็นเด็กเอางี้ก็แล้วกันเป็นสาวเป็นเด็กอะเอ๊ะเป็นเด็กหรือเป็นสาวหรือเป็นเด็กหญิง <laughs> เออแต่ไม่รู้ว่าแต่ฉันกินมานานมาก ฉันว่ากินร้านนี้ฉันไม่ไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีอะเธอ คือบาคาโบนาร่าเขาอร่อยมากเธอ แล้วมันแบบว่าฉันว่าอร่อยอะสุด และอันนี้คือ Parma ham กินกับเธอดูสิ กินกับ pita bread เธอเธอดูคำนี้นะจ๊ะอ้ามเธอคำนี้มันชื่นใจมาก เธอฉันบอกได้เลยว่าคำนี้คือแบบ คือมันเป็นอาหารสวรรค์เธอที่มันง่ายมาก และนี่คือ Italian sausage จ้ะเธอ เขาเอา sausage มาทำแล้วแบบว่า เธอมาย่างแล้วเธอกินกับนี่กินกับแบบ pita bread อีกแล้ว เธอมันคือรสชาติมันคล้าย ๆ แบบเหมือนแหนม แต่เป็นแหนมที่ไม่เปรี้ยวอ่ะเธอมันอร่อยมาก แล้วก็กินกับแบบขนมปัง เธอขนมปังมันแบบอร่อยมาก ไปอบแบบกรอบมาก และนี่เธอ กินไม่เลิกจ้ะเธอ นี่คือ อาหาร basic ที่ฉันกินของฉันตลอดเวลาเวลาฉันมากินข้าวคนเดียวเธอ มันอร่อยจริง ๆ เธอ ดึกๆ คิดเลยไม่ออกให้มาปันๆนะเธอสุขุมวิทสามสามเธอฉันบอกเลยร้านนี้ของเด็ดจริง ๆอ่ะอันต่อไปนะเธอ นี่ อันนี้เมลอน เมลอนต้องกินกับอันนี้เธอเธอจ๋า นี่จ้ะ นี่เธอ Parma ham เธอ เป็นแฮมนะจ๊ะเธอ แล้วก็ใส่เมลอน เธอ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะจ๊ะ เพราะมีคนต่างชาติเยอะมาก ฉันกลายเป็นสาวไทยคนเดียวที่มานั่งกินอยู่ในร้านนี้ แล้วเธอดูสิ นี่ Parma ham กับเมลอนคือมันอร่อยมาก เธอ มันอร่อยจริง ๆ เธอ นี่ฉันต้องพูดเสียงแข่งกับเขาด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเขาเสียงดังกันแล้ว <laughs> เธอมีแต่เสียงแบบว่าต่างชาติมากินกันอาร้านนี้อร่อยจริง ๆ เธอและอาหารราคาถูกมาก บอกเลยเธอ อร่อยจริง ๆ ขอบอกเลยชื่นใจ บ๊ายบาย